อ่าสวัสดีครับผม ค่ำๆละ อ่าวันนี้ก็ ช่างหนุ่มเด้อครับผม สวัสดีครับผม มานำเสนอรถ เวฟจักหน่อยครับเวฟเวฟเวฟ คันนี้เป็นร้อยสิบไอเด้อครับตัวบังใหญ่ท่อตรงครับผม เพื่อพี่น้องหาใช้งาน ก็เก็บงานให้เร็วเล็กๆน้อยๆจ้ะพอมันดูดี ปีรถปีห้าเจ็ดเลยครับผม ครับผมคันนี้รถเดิมครับผมก็ตามสภาพเด้อครับ รถเดิมๆรถเดิมๆหมอแบตหมออะไรก็อยู่นี่ข้างใน คันนี้ เปิดราคาที่ เก้าพันห้าร้อย ครับผม อ่าขอ เก้าพันห้าร้อย จ้ะตามสภาพ สีสันก็พอดูได้จ้ะพอดูได้ มีแตกมีเล่าบ้าง มีแตกแตกเบิ้ง เป็นตัวดำเด้อจ้ะ เป็นตัวดำตัว ตัวราคาประหยัดของเวฟตัวนี้จ้ะ เป็นกุญแจดำ ไม่ควันเด้อครับผมรถเครื่องไม่ควัน ไม่ควันดังเล็กๆน้อยๆมีหอนนิดนึงแล้วก็ แล้วก็คาดคาดน่าจะคาดลื่นหน่อยๆแต่ยังไม่ถึงขั้นกระเด้าออกตัวอะไรนะครับแค่ไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่ แต่ถ้าบิดจริงๆมันก็พอได้ครับขับขี่ดีอยู่ครับผม เราเราปัญหาถ้าไปเก็บงานใช้งานก็ไป ไปทำคาดใหม่สักหน่อยนึงก็โอเคเลยจ้ะ เครื่องผ่านอยู่จ้ะไม่ควันไม่ดังไม่อะไรเท่าไรหรอก ประมาณนี้ครับผม เป็นรถเดิมนะจ๊ะ มาผมก็มาเก็บสี ดำด้านเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆคัดหล่อคัดอะไรพอมันดูดี พอมันน่าใช่จ้ะ ก็พอได้พอได้ตะแกรงอะไรก็ยังใช้ได้อยู่ เบิกหน้าหลังมี เป็น หมอกองเดิมอะไรเดิมก็อยู่เด้อครับผม ไม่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 ผ่านวัยรุ่นดอกแต่ว่า คันนี้ปัญหาที่มีแจ้งนิดนึงว่าเลขเครื่องมันไม่ตรง อ่า ถ้าซีเรียสก็ผ่านครับผมถ้ารับได้เอาไปใส่พ่วงคาง ไปนาไปมูลหวานแหก็ ก็ได้ใช้งานได้ดีเลยแหละครับผมรถบอดี้ปีมันใหม่อยู่จ้ะปีห้าเจ็ด มี มีสิ่งสิ่งมีเบาะบางมานิดนึง ป้าย ป้ายป้ายตรงนะครับป้ายเอ่อเล่ม ป้ายเล่มหมายเลขโค้งตรง จ้ะแค่หมายเลขเครื่อง ถ้าถ้าซีเรียสก็ผ่านได้ ถ้าหาใช้งาน ไปนาไปมูลหวานแหก็ก็พอได้ไม่ไม่ไม่ผิดหวัง ตัดนิดนึง แบตน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม ไฟเลี้ยวติด ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้ ดับไฟได้ โอเค ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ พี่น้องหาใช้งานอยู่ก็สนใจก็ ทักได้ครับผม พอได้ครับพอได้ ใส่พ่วงข้างเนาะ ไปมูลไปหน้าก็ น่าใช่อยู่จ้ะ ประมาณนี้เด้อ ฟังนี่ครับ พวกเฟรมพวกอะไรก็ยังไม่ผุครับสีสันก็ยังพอดูได้อยู่ รถรถไม่เคยพ่วงเลยครับผม ไม่เคยพ่วงบอดี้ก็ยังยังยังพอดูได้อยู่ไม่ ไม่ขี้เลจ้ะ ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าไม่น่าพ่วงนะคันนี้ ไม่ได้แกะดูด้วย อืม พอได้อยู่ครับพอได้ ไม่ ไม่แตกๆลายงาสี่หมื่นสามพันกว่าโลจ้ะ ใช้งานจริงก็คงเยอะกว่านั้นอยู่จ้ะ อืมประมาณนี้ประมาณนี้ จกมีตะกร้ามีเบรกหน้าหลังมี ครับผมหาใช้งานก็ ติดต่อได้เด้อครับผมช่างหนุ่มครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ หกครับผมอยู่อำเภอชุมพวงโคราชเด้อครับผม ครับผมสวัสดีครับ ช่วงนี้ก็อยู่คนเดียว งานก็ยัง ยังพอได้อยู่คือเก่าครับพอได้ทำอยู่ จ้ะ ค่ำหน่อยก็ยังไม่ได้เลือกเลยโอเคเด้อครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม